สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนึ่งจะพามาชมกับรถอีซูซุ4ประตูนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะเป็นเกรดรุ่น LDA ค่ะ เป็นตัวเริ่มต้นเลยนะคะ แต่ว่าถ้ามองด้านข้างแบบนี้เราจะไม่รู้เลยนะคะว่าเขาเนี่ยเป็นรุ่นอะไร รถคันนี้นะคะนี่ค่ะเป็นของคุณปิยพงศ์นะคะ นี่เลยค่ะ เขา เช็คความเรียบร้อยของตัวรถนะคะ วันนี้ลูกค้าเนี่ยจะมารับรถแล้ววันนี้ค่ะ เดี๋ยวหนึ่งเนี่ยจะพาไปชมสเปครถของที่พี่ปิยพงศ์จะปล่อยวันนี้นะคะ เนี่ยถ้าเป็น LDA นะคะ ถ้ามีการเปลี่ยนล้อแล้วเห็นไหมคะว่า เวลาที่เรามองแบบนี้เราจะไม่รู้เลยค่ะว่ารถเนี่ยเป็นรุ่นอะไรนะคะ รุ่นนี้เป็นตัวเริ่มต้นค่ะ แต่ก็ต้องบอกว่าสวยเหมือนกับรุ่นพี่ตัวท็อปเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ เซลล์แบบใส่ใจทุกรายละเอียดนะคะ ล้อเนี่ยต้องเงาแบบวับนะคะ คุณลูกค้าถึงจะมารับรถได้นะคะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 847,000 บาทนะคะ เป็นสีขาวมุกค่ะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้านะคะจะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลยค่ะ ไฟหน้านะคะเป็นตัวเริ่มต้นแต่บอกเลยค่ะว่าไฟหน้ารุ่นนี้เขาก็ให้มาเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED แล้วนะคะ มีหลอดไฟสูงไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกัน สามารถที่จะปรับระดับไฟได้ถึง 4 ระดับนะคะนี่เลย ได้มาเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ ถึงจะเป็นรุ่นเริ่มต้นค่ะ ด้านล่างนะคะก็จะมีไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกนะคะ เวลาที่ฝนตกหมอกลงก็สามารถเปิดไฟเลี้ยวเพิ่มทัศนวิสัยที่ดีในการขับขี่รถยนต์ของเราได้นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ทางด้านหน้าเนี่ย บอกเลยค่ะว่ามองดูแล้วก็คือเหมือนกับตัวท็อปเลย เพราะว่าเสาอากาศนะคะเขาใช้เป็นแบบเดียวกันนะคะ เป็นแบบสั้นแบบนั้นนะคะ เห็นไหมคะ เสาอากาศจะเหมือนกันเลยนะคะ ไม่ได้มีตัวรุ่นไหนที่เป็นรุ่น shark fin เลยนะคะสำหรับตัวเสาอากาศ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ตัวล้อแม็กนะคะ นี่เลยค่ะ ตกแต่งล้อแม็กนะคะ เป็นแบบตัวTE นะคะ ตัวก้านโค้ง ตัวนี้ใช้ยางอยู่ที่ขนาดซีรีส์ 265/60 R18 นะคะ ก็แล้วแต่ว่าคุณลูกค้าอยากมีการจัดทรงเพิ่มเติมไหมนะคะ แต่ว่าคันนี้ไม่ได้จัดทรงนะคะ มีแค่การเปลี่ยนตัวล้อเข้ามานะคะ นี่เลย สวยงามไหมคะ นี่ ขนาดยางด้านหลังก็ใช้เท่ากันนะคะ ตัว LDA นะคะ มีกล้องมองหลังมาให้เรานะคะ แล้วก็ ถ้าหากว่าคุณลูกค้าเห็นว่ามันเป็นตัว DDI แบบนี้ค่ะ ไม่มีคำว่า LDA นะคะสำหรับรุ่นตัว LDA แต่ว่าถ้ามองเห็นแบบนี้เขาก็คือรุ่นตัว LDA นั่นเองนะคะ พอรุ่น Z เนี่ยจะมีตัวหนังสือติดให้ที่ด้านท้ายค่ะ เดี๋ยวหนึ่งจะพาไปชมด้านในของรถคันนี้กันนะคะ ตัวนี้นะคะเกรด LDA ยังไม่มีกันขโมยมาจากโรงงานนะคะ รุ่นที่มีกันขโมยจะเป็นเกรดตัว Z ค่ะ กุญแจที่มีให้นะคะ มีให้2ดอกแบบนี้ค่ะ กดล็อกกุญแจ ล็อกกุญแจได้ที่รีโมทนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ล็อกนะคะ แต่ว่าตอนออกไปเราก็จะล็อกรถให้พี่เขา <laughs> เดี๋ยวลูกค้ามารับรถนะคะ อันนี้ค่ะภายในของตัวรถนะคะนี่ค่ะ เป็นโทนสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดารุ่น LDA เนี่ยเราก็มีตัวเกียร์ออโต้ให้คุณลูกค้าด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากได้เพียงรุ่นเกรดตัวเริ่มต้นนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ก็มีให้นะคะ คุณลูกค้าเลือกได้ตามการใช้งานเลยนะคะ สำหรับเกรด LDA ค่ะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะคะ หน้าจอสัมผัสค่ะ รองรับทั้งระบบปฏิบัติการ Apple CarPlay แบบไร้สายแล้วก็ Android Auto ด้วยทั้ง 2 ปฏิบัติการเลยนะคะ มีฟังก์ชันควบคุมเสียงมาให้นะคะ ที่พวงมาลัยให้เราเนี่ยไม่ต้องละสายตาในการขับขี่เลยนะคะ ฟังเพลงไปด้วยค่ะ แล้วก็ได้ความปลอดภัยด้วยนะคะ ได้อรรถรสเนาะเดินทางแบบว่าฟังเพลงแบบ สบายสบายนะคะ แล้วก็ความปลอดภัยเราก็มีให้นะคะ ตัวเกียร์ธรรมดาเนี่ย จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ เวลาลูกค้าใส่เกียร์ถอยนะคะ ยกวงแหวนขึ้นนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นตัววงแหวนที่เขาจะล็อกเวลาที่เราจะใส่เกียร์ถอยนะคะ เมื่อผลักไปทางซ้ายสุดแล้วก็ดันขึ้นนะคะ ที่ตำแหน่งของตัวเกียร์ R เนี่ยค่ะ ตัวนี้จะมีเสียงเตือนดังติ๊กติ๊กติ๊กและกล้องมองหลังนะคะ จะไปโชว์ภาพนะคะที่ กล้องมองหลังเนี่ยเขาจะไปโชว์ที่หน้าจอนะคะ ว่าเราเนี่ยเข้าเกียร์ถอยแล้ว แต่ถ้าหากว่าคุณลูกค้าเนี่ยไม่ได้ยกเจ้าตัววงแหวนนี้ขึ้นผลักไปเนี่ยค่ะ จะเข้าแค่ห้องเกียร์หนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดระวัง เพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนทิศทางนะคะ เดินหน้าถอยหลัง ถ้าด้านหน้าเป็นกำแพงเนี่ยเราก็อาจจะไปชนกำแพงได้นะคะ ตัวแอร์นะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะ แอร์ LDA และ Z เนี่ยเหมือนกันเลยนะคะคุณลูกค้า ถ้าอยากได้แอร์แยกปรับอิสระต้องขึ้นไปที่เกรด ZP ขึ้นไปนะคะ ถึงจะได้เป็นตัวแอร์ปรับ แอร์ Dual Air ค่ะ ตัวแยกปรับอุณหภูมินะคะ ตัวนั้น จะเป็นเกรด ZP ขึ้นไป สำหรับตัวเบาะนะคะนี่ค่ะ รุ่น LDA เริ่มต้นจะเป็นเบาะผ้าแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นตัวเบาะหนังนะคะ จะเป็นเกรด ตัว Z ขึ้นไปนะคะ ถึงจะเป็นเบาะหนัง ตัวนี้นะคะ ปรับระดับไฟหน้าได้นะคะ ถึง 4 ระดับค่ะ แผงควบคุมต่างๆนะคะ อยู่ที่ ประตูด้านฝั่งคนขับนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับตัวกระจก ด้านข้างนะคะ บนเพดานนะคะก็จะเป็นสีแบบโทนสว่างนะคะ ตัวนี้ มีกระจกมาให้เราแล้วนะคะ ตัว Highlander LDA เริ่มต้นก็มีกระจกให้ ที่ใส่แว่นตาค่ะ ตัวไฟนะคะ มีให้ค่ะ ไฟส่องแผนที่ค่ะ อันนี้เป็นทางด้านหน้านะคะ กล่องใส่ ของนะคะ ทางด้านนู้นค่ะ จุดวางแก้วน้ำต่างๆนะคะ มีให้เยอะค่ะ นี่เลย เพราะว่าเขาเน้นผู้ใช้งานเป็นศูนย์กลางนะคะ อันนี้ก็จุดวางขวดน้ำนะคะ ด้านหลังนะคะ LDA จะยังไม่มีแอร์นะคะ คุณลูกค้า ยังไม่มีแอร์หลัง ไม่ใช่ว่าไม่มีแอร์ มีแอร์นะคะ แต่ไม่ได้มีแอร์หลัง แต่มีจุดที่ชาร์จ USB ให้เราด้วยนะคะ นี่เลย อันนี้แล้วก็ชุดเครื่องมือแม่แรงเนี่ยจะอยู่ด้านหลังเบาะตรงนี้นะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยเกรด LDA ก็ มีระบบเบรก ABS นะคะ ตัวเพิ่มแรงเบรกกระจายแรงเบรกนะคะ ระบบความปลอดภัยก็มีให้แบบครบครันนะคะ คุณลูกค้าก็ใช้งานได้อย่างปลอดภัยนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานะคะ ในเรื่องของช่วงล่างนะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบอิสระปีกนก2ชั้นนะคะ แล้วก็คอยสปริง แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวแหนบนะคะ แบบยาวเหนือเพลานะคะ อันนี้จะเป็นแหนบด้านหลังค่ะ นี่นะคะ แหนบ3แผ่นนะคะ แล้วก็มีชุดยางอะไหล่ให้คุณลูกค้าตอนที่จะรับรถก็ก้มดูนะคะ ว่ายางอะไหล่ยังอยู่ไหมนะคะ แต่ส่วนใหญ่จอดอยู่ในโชว์รูมของเราก็ยังอยู่นะคะ <laughs> โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรถนะคะ เกรด LDA ตัวเริ่มต้นแต่งออกมาก็ต้องบอกว่าสวยไม่แพ้รุ่นพี่เลยนะคะ ใครชอบแบบนี้นะคะ สนใจทักเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ 0827505701 ค่ะ โชว์รูมติดอยู่ที่โรบินสันบุรีรัมย์นะคะ คุณลูกค้า